สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคอมที่สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ในราคา 1,999 บาทรวมส่ง ซึ่งคอมเนี่ยเขาบอกว่า Dell หน้าจอ 17 นิ้ว ก็ถือว่าถูกต้องครับ Dell หน้าจอ 17 นิ้ว แต่ CPU นี่เป็นของ Lenovo ก็ได้ ผมก็คิดว่าไม่มีปัญหานะ ใช้ได้ก็พอ เพราะเป็นคอมที่ว่าเอาไว้ใช้สำหรับเรียนออนไลน์เฉยก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนที่ผมไม่แกะให้ดู ที่เขาส่งมาในกล่องก็ไม่รู้จะแกะทำไมก็เสียเวลาคนดูนะ สิ่งที่ได้ก็คือนี่ครับ CPU มือสอง สภาพก็ลอกสติ๊กเกอร์ออกหน่อย แล้วก็มีลายนิดหน่อย ส่วนหน้าจอก็ถือว่าชัดดีครับ คือไม่มีเส้น ไม่มีอะไรก็ถือว่าโอเค มือสองเหมือนกันครับ CPU กับหน้าจอนี่คือมือสอง มือหนึ่งก็จะมีแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด แล้วก็นี่ครับเมาส์ นี่คือของมือหนึ่ง แล้วก็สายเชื่อมต่อ CPU กับหน้าจอ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเชื่อม Wi-Fi ไม่มีนะครับ มีแค่สายแลน ไม่มี มีที่เสียบสายแลนเฉย ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องใช้สายแลนของเราเอง ใช้เน็ตของเราเอง ตัวรับ Wi-Fi ไม่มี ส่วนโปรแกรมที่เขาลงให้ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ผมจะไปเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูก็เสียเวลาเปล่าๆครับ นี่ครับ โปรแกรมที่เขาลงให้ก็มีไกน่า มีเกม คล้ายๆเกมเฮาส์ เกมปกติ เกมเด็กเล่น แล้วก็ส่วนนี้ BlueStacks นี่ผมโหลดมาเองนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า Free Fire มันเล่นได้ป่ะ นอกนั้นก็เป็นโปรแกรมปกติครับ ท่องเน็ต ดูวิดีโอ ฟังเพลง ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเข้าดู คอมเร็วนะครับ ก็คือสภาพดีมาก นี่ครับ เข้า YouTube อะไรก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอะ โอเคสำหรับคอมที่ไว้ใช้ศึกษานะครับ ไหนมาลองไกน่าดูสักแป๊บนึงสิ ผมก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะ ลองใช้ดูครับ โหลด BlueStacks มาก็ยังไม่ได้กดใช้เหมือนกัน GTA A ลองดูนะครับ ช่วงที่เข้า Garena ก็เดี๋ยวลองดู ในคอมพิวเตอร์นะครับ ไดก็จะมีได C กับได E นี่ครับ2ได ความจำความจุก็อยู่ที่ได C อยู่ที่97 กิกนะครับแล้วก็97 กิกแล้วก็ ได E 135 กิก ก็มีแค่2ไดถือว่า เหมือนกับคอมโรงเรียนรุ่นเก่าที่เคยเรียนมานะครับผมก็ไม่ได้เรียนคอมในโรงเรียนมาตั้ง 6-7 ปีแล้วเหมือนกันครับก็ไม่รู้ว่าสภาพตอนนี้คอมเรียนดีกว่านี้หรือเปล่านะน่าจะดีกว่านี้เยอะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ใช้ได้ ส่วน Garena ก็ ผมสรุปให้นะว่าเข้าเล่นไม่ได้นะใช้ไม่ได้ งั้นก็ลองดู BlueStacks ต่อเลย ก็แลเข้าท่านะแลเหมือนจะเล่นได้ โอเคมาแล้วครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลอง Free Fire ดูนะครับ โอเค Windows เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ Windows นี่เป็น Windows 7 นะครับ รอหลังจากรอ Free Fire ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ก็ไม่มีอะไรนะที่ผมมองก็ดูแค่มีโปรแกรม Line อะไรพวกนี้ที่แบบสามารถใช้ได้แบบเบาๆเครื่องนะครับ คิดว่า Garena กับ BlueStacks เนี่ยคือหนักสุดแล้ว ถ้าเล่นไม่ได้เกมอื่นก็หมดหวังนะครับ โอเค Free Fire ก็ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ สนิทเลย งั้นเดี๋ยวลองดู สุดท้ายครับ เกมในตัวเครื่อง นี่ มีหกกี่เกมเนี่ย ไม่ไปไหนเลย มีทั้งหมด 5 5 5 25 25 เกม เลื่อนไปไหนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าจะกระตุกหรือเปล่านะ ถ้ากระตุกนี่คือจบเลย นี่นะครับ ลองดู โอ้เร็วอยู่นะครับเนี่ย เร็วอยู่นะ โอเคอะโอเคครับโอเคอยู่นะ ถ้าสำหรับว่าซื้อมาแค่เรียนกับเล่นแบบใครเครียดนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคอะ เนี่ยโอเคเฮ้ยเกือบ ถือว่าเร็วอยู่ครับ ตามใจอยู่ครับ ตามใจชอบอยู่อันนี้ นี่ เอาเพลินเพลิน โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สรุปก็คือ คอมในราคา 1,999 ก็ โปรแกรมก็ปกติของคอมโรงเรียน ส่วนถามว่าเล่น Free Fire กับ พวกใช้ Garena หรืออะไรพวกนี้ก็เล่นไม่ได้นะ เพราะว่า สเปคต่ำไป ส่วนถ้าผู้ปกครองท่านใดที่อยากจะประหยัดงบนะครับ ผมก็แนะนำเลย ราคา 1,999 สามารถใช้เรียนได้ครับ อันนี้ปกติ ผมลองเข้า YouTube ดูแล้วแหละ YouTube เนี่ยคือเข้าได้ปกติอยู่แล้วครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ